สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ชื่อเรื่องว่านรกบนดิน นะ เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่วัดแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ มันเป็นเรื่องราวของคนที่ส่งเรื่องมาเนี่ย เขาชื่อว่าลุงก้า ลุงก้าเนี่ยแกเป็นสัปเหร่อนะอยู่ที่วัดนะครับ ตัวแกเองเนี่ยครับใช้ชีวิตแล้วก็อยู่ที่วัดแห่งนี้ในการที่เป็นสัปเหร่อมาสองชั่วอายุแล้วก็คือรุ่นปู่ อ่ารุ่นพ่อนะครับแล้วก็มาถึงลุงก้านี่แหละนะเรียกว่าสามชั่วอายุเลยนะครับ แกก็อยู่ที่วัดแห่งนี้แหละแล้วก็รับใช้พระอาจารย์ พระอาจารย์ที่อยู่ในวัดแห่งนี้ชื่อว่าหลวงตาเด่น หลวงตาเด่นเนี่ยเป็นสายปฏิบัตินะไม่ได้มีการปลุกเสกเลขยันต์อะไรทั้งสิ้นนะครับจะเป็นสายสมถะเป็นสายปฏิบัติซะมากกว่า ตัวลุงก้าเองก็อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ ผ่านระยะเวลากับการที่เป็นสัปเหร่อในวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นคนขับรถให้เจ้าวาดด้วยเวลาที่เจ้าวาดมีกิจนิมนต์ที่ไหนก็จะมีรถกระบะเก่าๆอ่ะขับพาเจ้าวาดไป ลุงก้าก็จะเป็นคนอาสาขับให้นะครับ จนวันหนึ่งฮะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะ เข้ามาขออาศัยอยู่ที่วัด เขาชื่อว่าคุณทิว คุณทิวเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่บ้านแตกสลายขาดดีกว่า นะแล้วก็ มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณทิว คุณพ่อเองเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะคุณแม่เองก็โดนจับนะทำให้คุณพ่อเองเนี่ย โดนยิงเสียชีวิต นะโดนวิสามัญ แล้วตัวของคุณทิวเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรนะฮะ สุดท้ายแล้วคุณทิวเองก็ไม่ได้โดนด้วย แต่คุณแม่ก็โดนจับ พ่อเองก็เสียชีวิต และบ้านที่อยู่นะ นะเขาก็ยึดด้วย ทำให้ครอบครัวของคุณทิวเนี่ยโอ้โหตกระกำลำบากเลยแหละ นะครับตกระกำลำบาก สุดท้ายแล้วนะครับ พระอาจารย์เด่นเนี่ยหลวงตาเด่นเนี่ยนะครับ เคยรู้จักกับพ่อของพี่ทิว นะพ่อของพี่ทิวเนี่ยก่อนที่จะเสียเนี่ยแกก็บอกว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้ไปหาหลวงตาเด่นนะ นะให้ไปอยู่กับแกนะครับไปอยู่ที่วัดได้แล้วก็ไปเรียนหนังส่งหนังสืออะไรก็ว่ากันไปนะครับณตอนนั้นตัวของคุณทิวเนี่ยอายุได้สิบ สิบหก สิบเจ็ดแล้วนะ ก็ตัดสินใจหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย สุดท้ายหนีมาที่วัดแห่งนี้ แล้วก็มากราบหลวงตาเด่น นะ หลวงตาก็บอกว่าอ่า ถ้าไม่มีที่ไปอยากจะบวชไหม ถ้าบวชอาจจะบวชให้นะครับเป็นสามเณร ตัวของพี่ทิวก็ตัดสินใจบวชเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณพ่อก็เสียไป ก็บวชให้คุณพ่อด้วยนะครับ หลังจากคุณทิวเนี่ยได้เป็นสามเณรแล้วนะตอนนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ในวัดนะครับหลวงพ่อเองก็มีการสอนเรื่องโน้นเรื่องนี้ แล้วคุณทิวเองก็นะทำท่าว่า จะไปได้ดี กับการสอนเกี่ยวกับธรรมะ นะแกก็เป็นคนจำง่ายเป็นคนหัวไวนะครับเป็นคนบอกอะไรก็จำท่องได้อะไรเงี้ย ทำให้เป็นคนที่นะเรียกว่าเป็นสามเณรที่น่ารักอ่ะ เพราะทุกทุกท่านเนี่ยก็เป็นพระภิกษุสงฆ์กันหมดนะครับ แต่มีสามเณร รูปเดียวที่อยู่ในวัดนะครับ ลุงก้าเองเนี่ยนะก็เห็นสามเณรคนนี้ เวลาที่ขาดเหลืออะไรลุงก้าเองก็เป็นคนนะจัดหาให้เตรียมให้นะครับ หลังจากนั้นมานะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยมันเริ่มรู้ อยู่ในในในบริเวณวัดเนี่ยมันเริ่มรู้ ต้องบอกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดเก่าแก่นะ อายุเนี่ยน่าจะเกินสองร้อยปี มีทั้งโบสถ์เก่าและก็โบสถ์ใหม่ โบสถ์เก่าเนี่ยจะเป็นโบสถ์มหาอุดแหละ นะครับผมจะไม่บอกชื่อวัดนะเพราะว่าคนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยบอกอย่าพูดเลย นะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ มีโบสถ์เก่า ทุกๆวันพระจะเข้าไปสวดมนต์ในโบสถ์เก่า นะแล้วบริเวณบริเวณใต้ฐานโบสถ์เนี่ยรอบๆใต้ฐานโบสถ์ในโบสถ์มหาอุดเนี่ยจะมีพระประธาน แล้วก็จะมีพระเครื่อง ที่เขาวางไว้อะ บางทีมันหลุดออกมาหรือมันอยู่ใต้ดินฐานมันแตกต่างๆนานาเนี่ย นะครับ ก็จะมา วางไว้ บริเวณขอบๆเนี่ย หลังจากนั้นมาลุงก้าก็เฝ้าสังเกต สิ่งที่มันสังเกตได้และก็เห็น เป็นประจำก็คือ พระที่อยู่ใต้ฐานโบสถ์ตรงเนี้ยในโบสถ์มหาอุดเนี่ย มันหายไป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพระเครื่องฮะ นะเป็นพระ อันนั้นเป็นพระองค์นี้เป็นพระองค์นั้นนะครับ ลุงก้าเองก็แรกๆก็ไม่คิดอะไร แต่หลังๆมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมไอ้สิ่งที่เราเข้ามาเช็ดโบสถ์มากวาดโบสถ์เนี่ย เราเคยเห็นตั้งอยู่ตรงนี้ทำไมมันหายไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นมารู้ความจริงว่า ด้านหลังของพระประธานเนี่ย มันถูกทุบฮะ มันถูกทุบ นะครับมันถูกทุบ แล้วด้านหลังเนี่ยนะตามความเชื่อที่คนสมัยโบราณเนี่ยเขาชอบทำก็คือเขาจะเอาพระเครื่องเนี่ย นะที่ทำขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเขาก็โบกปูนปิด นะนะครับถือว่าเป็นความนะ คนโบราณน่ะเขาวางไว้นะครับตามฐานโบสถ์ตามนั้นก็จะมีพระเครื่องเก่าๆในสมัยโน้นเลย อ่ะใส่เข้าไปด้วยแต่เพิ่งมารู้ว่าด้านหลังของโบสถ์เนี่ยนะครับไม่ได้ด้านนอกนะด้านใน ถูกทุบ นะครับแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือน่าจะมีอะไรอะที่อยู่ในนี้ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระเครื่องนั่นแหละ อ่านะครับณตอนนั้นก็เลยไปบอกกับเจ้าวาด หลวงตาท่าน ก็เลยพูดกับลุงก้าว่า มันกำลังจะมีเปรตตัวใหม่ เข้ามาอยู่ที่วัด ชะตากรรมของคนเนี่ยนะ บางครั้งเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นนะ ไม่ว่าจะสั่งสอนอบรมถึงเพียงไหน แต่เนื่องด้วยตัวเองก็มีสันดานเก่า สัญญาเดิมที่เคยเป็น สุดท้ายก็ต้องมาทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกโยม เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไป อาตมาก็ไปห้ามเขาไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาเคยทำ เท่านั้นแหละ ตัวของพี่ก้าเองตัวของลุงก้าเอง ก็เลยไม่พูด นะครับ หลังจากนั้นมานะครับจึงได้รู้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ตัวของสามเณรทิวเนี่ยลาสิกขา นะครับลาสิกขา ตัวของลุงก้าเองก็งงๆอยู่ดีๆก็แต่งตัวเป็น นะฆราวาส ปกตินะใส่กางเกงยีนใส่เสื้อขาว นะแล้วก็มาไหว้ลุงทิวเอ่อมาไหว้ลุงก้าแล้วก็บอกว่าเขาจะเข้าไปทำงานกรุงเทพแล้ว นะ หลังจากนั้นมาก็ผ่านเหตุการณ์นี้มาลุงก้าเองก็ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรแล้ว นะก็ถือว่าสามเณรรูปหนึ่งสึกไปก็ปกติ ก็มีพระสึกบ้างมีโน่นสึกบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่ในความรู้สึกเนี่ย ของคำพูดของหลวงตาเนี่ย มันยังคาใจอยู่ นะครับยังคาใจอยู่ณขณะนั้นมันก็ผ่านเวลาไปได้ประมาณสักหกเดือน นะฮะปรากฏว่ามีรถเก๋ง สวยเลยแหละ นะสวยเลย ขับมาที่วัด ตัวลุงก้าเองก็ขับรถกระบะเก่าๆเนี่ยตอนนั้นกำลังจะไปเอาพวกอของอะไรเนี่ยนะครับจะไปจัดงานที่วัดน่ะที่ศาลานี่ก็มาขนของไป นะจากศาลาเก็บของขนของไป ก็ไปเจอรถคันนี้มาจอดช่วงเย็น ปรากฏว่าคนที่ลงมาจากรถเนี่ย เป็นไอ้เจ้าทิว นะครับเป็นเจ้าทิว เจ้าทิวเนี่ยแต่งตัวหล่อ นะ ใส่สูทมาเลยแต่งตัวหล่อใส่รองเท้าสีขาวนะครับดูหล่อดู smart ดูแปลกตาไประยะเวลาไม่กี่เดือนน่ะ ทำไมทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ลุงก้าเองก็เลยรู้สึกงงๆว่าเฮ้ย ไอ้ทิวมึงไปทำอะไรมาทำไมถึง รวยได้ขนาดนี้ขับรถเก๋งมาแล้วก็มาคนเดียวด้วย ทิวบอกว่าโอ้ย ผมสบายอยู่แล้วลุงอนาคตผมมันสบายอยู่แล้ว เออผมไม่มาเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่หรอก ยังไงอนาคตผมมันดีอยู่แล้ว หลวงพ่ออยู่ไหม ก้าก็บอกว่าอยู่อยู่หลวงตาเนี่ยอยู่ในกุฏิเลย นะครับสักพักหนึ่งอ่ะทิวก็ ไปกราบหลวงพ่อ ตัวของพี่ก้าลุงก้าเองเนี่ยก็ไปขนของแวะอะไรนะครับ หลังจากนั้นขนของเสร็จอะไรเสร็จมาเนี่ย แกก็ นะขับรถเก่าๆกระบะของแกเนี่ย เพื่อจะมารับของทำบุญตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีการทำบุญกันที่ศาลาแกก็ขับรถเก่าๆมาที่ โรงเก็บของ พอขับรถมามันผ่าน โบสถ์มหาอุดโบสถ์เก่าเองเนี่ย สิ่งที่ลุงก้าเห็นก็คือโบสถ์เนี่ยมันถูกเปิด แกก็จอดรถแล้วแกก็มองเข้าไปดู สิ่งที่เห็นก็คือเห็นไอ้เจ้าทิวเนี่ย มันเดินลับๆล่อๆไปอยู่หลังพระประธาน นะครับ และสักพักหนึ่งอ่ะมันก็ไปหยิบห่อผ้ามาเป็นห่อผ้าขาวๆอะไรสักอย่างแต่ห่อผ้าเนี่ยมันมันจะว่าขาวมันก็ไม่ขาวแล้วมันมันเก่ามากแล้ว มันดูมอมอแล้ว แกก็หยิบมา ตัวของลุงก้าเองก็บอกไอ้ทิว มึงมาขโมยอะไรในวัดนี้ ทิวก็บอกว่าไม่ได้ขโมยลุง หลวงพ่อท่านให้ หลวงพ่อเนี่ยนะจะให้มึง มึงรวยขนาดนี้แล้วมึงจะมาเอาของวัดทำไม ก็หลวงพ่อให้ฉันจริงๆลุง เออไปแล้วลุงขี้เกียจรำคาญคุยกับคนแก่ เออสักพักหนึ่งฮะตัวลุงก็แบบงกๆเงินๆเนาะ หันลีหันขวางอะนะครับก็ไม่ทัน ปรากฏว่าเจ้าทิวเนี่ยมันขึ้นรถ แล้วมันก็ขับออกไป ตัวของลุงก้าเนี่ยโอ้โหรีบเดินเลยฮะ สุดชีวิตเลยไปที่กุฏิ นะครับก็ไปกราบหลวงพ่อ หลวงตาเด่นท่านก็พูดว่า ยังจำคำที่อาตมาเคยพูดได้ไหม ว่าสัญญาณเดิม สัญญาเดิมที่มันเคยทำ วัดของเรา กำลังจะต้อนรับเปรตอีกตนหนึ่ง ที่จะต้องมาดูแลวัดเนี่ย อาตมาพูดอะไรไม่ได้จริงๆมันเป็นกรรมการที่เขาให้ให้เขามาบวชเนี่ย นะครับมันเหมือนการวิ่งหนีหมา นะครับเวลาที่เราทำบุญ นะครับ มันก็มีบุญ มันเหมือนกับเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ ปกติเราเป็นคนเดินหมาเนี่ยก็วิ่งทัน แต่วันใดที่เรามีบุญ นะครับเราได้ขี่มอเตอร์ไซค์หมาก็วิ่งไม่ทัน หมามันก็เปรียบเสมือนกรรมแหละโยม ถ้าวันใด เราหนีมันพ้น นะครับมันจะตามมาทีหลังเราก็หนีมันไปเรื่อยๆนะไอ้กรรมกรรมนั้นอ่ะมันก็ยังมีนะ แต่บุญเนี่ยมันเยอะมากกว่า มันก็ทำให้ไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันตามเราไม่ทัน แต่ถ้าวันหนึ่งที่เรามีบุญ แล้วเรากลับไปสร้างบาป นะครับ แล้วทำให้กรรมตัวเนี้ย มันตามทัน อันนี้ไม่มีใครอยู่เหนือแรงกรรม มันอยากได้อะไรก็ให้มันไป เพราะสิ่งพวกนี้มันก็แค่วัตถุ นะมันไม่ได้จีรังยั่งยืนมันไม่ได้อะไรหรอกถ้ามันอยากได้ก็ให้มันไป ถึงอาตมาไม่ให้ มันก็ต้องไปขโมยอยู่ดี ปล่อยมัน นี่คือสิ่งที่ลุงก้า นะครับ รู้เลยว่าที่หลวงพ่อนั้นพูดคืออะไร เพราะลุงก้าเองเนี่ยคาใจมาตลอดว่า มันมันคือใครและใครเป็นคนเอาแต่วันนี้รู้แล้วนะครับ หลังจากนั้นมาลุงก้าก็นะปิดโบสถ์ปิดอะไรเรียบร้อย นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแกก็นะ ทำงานตามปกติ แกเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยดูโทรทัศน์นะ แต่วันนั้นน่ะแกเปิดโทรทัศน์ดูนะเป็นโทรทัศน์เก่าๆแกก็นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในวัดนั่นแหละ มันก็มีรายการรายการหนึ่งนะเกิดขึ้นมา ซึ่งรายการเนี้ยมันเกี่ยวกับพระเครื่อง นะ แล้วรายการนี้ ก็มีไอ้เจ้าทิวเนี่ย เป็นแขกรับเชิญในรายการ แล้วก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่อง เพราะสิ่งที่เจ้าทิวมีเนี่ยที่คล้องคออยู่เนี่ย มันคือพระที่วัดแห่งนี้ นะครับแล้วพิธีกรก็ถามว่า คุณรู้เรื่องนี้ได้ไงคุณศึกษาอะไรเงี้ยเจ้าทิวมันก็บอกทุกสิ่งทุกอย่าง และสิ่งที่ไอ้เจ้าทิวพูดเนี่ย มันคือเรื่องโกหกทั้งนั้น นะครับ มันพูดว่ามันเนี่ยนะครับ อยู่แห่งนี้มาอยู่จังหวัดนี้มาเติบโตมานะครับไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อนะครับไปบวชไปเรียนมาเข้าป่าธุดงค์มาไปโน่นไปนี่มันพูดโกหกหมดเลย ตัวของลุงก้าเนี่ยนะครับแกนั่งดูอยู่ แกเนี่ยน้ำตาคลอเลยนะ แล้วก็คิดในใจว่าหน้าตามึงก็ดีนะ รูปร่างท่าทางมึงก็ดี ถ้าสิ่งที่หลวงตาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงนะ จากคนที่หน้าตาหล่อสวยเนี่ย ต้องกลายมาเป็นเปรตที่อยู่วัดเนี่ย นะแกก็รีบปิดทีวี เนี่ยปิดทีวีเลย หลังจากนั้นผ่านไป ชื่อเสียงของทิว เริ่มดังขึ้น และมีอยู่วันหนึ่งที่ทิวเนี่ย นะจัดผ้าป่ามาที่วัดแห่งนี้ นะแล้วก็มาถวายเงินแล้วก็พาคนต่างๆนานาพา เอฟ ส่ง เอฟ ซี มาด้วย ตัวของหลวงพ่อเองอะนะท่านก็ขึ้นเทศสอนในวันนั้นนะครับ เวลาที่รับผ้าป่าเสร็จอะไรเสร็จท่านก็เทศสอน แล้วหลวงพ่อท่านก็เลยเทศสอนเรื่องของคน นะครับ เรื่องของหมา ที่มันตามหาจนเจอ หมาเปรียบเสมือนกรรม กรรมเก่าในอดีตชาติที่เราเคยทำมา ถ้าวันหนึ่งเราไม่สร้างบุญเลยเนี่ย หมาตัวเนี้ยมันจะมาขย่ำเราได้ แต่ถ้าวันใดเราสร้างบุญสร้างกุศล ไม่เคยไปลักเล็กขโมยน้อยใคร ไม่เคยไปพูดโป้ปดหลอกใคร ไม่เคยไปเป็นชู้กับใคร หมาตัวนี้มันก็ตามไม่ทัน เพราะว่าบุญน่ะมันส่งให้เรา หนีได้ แต่กรรมมันยังอยู่นะ มันยังทำงานมันอยู่ นะครับแต่เพียงแต่ว่าบุญเนี่ยมันมากกว่าไอ้กรรมที่เราเคยทำเนี่ย มันก็เบาบางลง แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เรา ไปทำสิ่งนั้นเพิ่ม ทำซ้ำ นะเรียกว่าเป็นสันดานของเรา กรรมเนี้ยมันหนัก และกรรมนี้ มันจะทำให้คนคนหนึ่ง กลายเป็นเปรต และที่วัดแห่งนี้ กำลังจะมีเปรตอีกตนหนึ่ง คำพูดของหลวงพ่อนะ มันไม่ได้ไปสะกิดเตือนใจกับใครเลย แต่มันทำให้คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าทิวเนี่ย จ้องหน้าหลวงพ่อแบบตาเขม็งเลย หลังจากวันมาสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ หลวงพ่อเอาเงินผ้าป่านี้ นะ ทั้งหมดเลยนะเอาเงินผ้าป่าทั้งหมดเลยนะครับ ไปบริจาคให้กับคนที่ยากไร้หมดเลย หลวงพ่อไม่ได้เอามาที่วัดเลยนะฮะ หลวงพ่อเนี่ยนะครับจะไปสืบดูนะครับให้คนนั้นคนนี้ไปสืบดูว่าบ้านไหนเขายากจนบ้านไหนเขาขาดแคลนหลวงพ่อท่านเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปซื้อนู่นแจกเขาหมดเลย นะครับแล้วหลวงพ่อก็ให้เหตุผลกับลุงก้าว่า เงินพวกนี้ มันเป็นเงินบาป การไปบริจาคให้ทานเขาเนี่ยถือว่าเกิดประโยชน์ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมาสร้างเป็นสาธารณกุศล มาสร้างหอระฆังมาสร้างประตูโบสถ์มาสร้างโน่นนี่นั่นเนี่ย มันจะร้อน เพราะฉะนั้น เราไม่ควรเอาเงินเนี้ยนะมาทำแบบนี้ หลังจากนั้นมาหกเดือนฮะ รู้ข่าวว่า ตัวของพี่ทิวเองเนี่ย ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ นะครับ ขับรถไปกำลังจะไปดูพระที่เมืองจันทบุรี ปรากฏว่าระหว่างทางที่จะไปเนี่ย ประสบอุบัติเหตุ นะค่อนข้างร้ายแรงเลย และตัวของพี่ทิวเองอยู่โรงพยาบาลค่อนข้างนาน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของพี่ทิวตามคำบอกเล่าจากคนที่รู้จัก มาเล่าให้กับหลวงพ่อฟังก็คือ มันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆเนี่ยตามเนื้อตามตัวไอ้โรคเนี้ยมันน่าจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วไม่น่าเชื่อว่ามันจะมี หลังจากที่แผลมันหายจากการรถเนี่ย รถคว่ำเนี่ย มันกลายเป็นคนที่มี เหมือนคนเป็นขี้ทูดปุดถังอะฮะ ขี้ทูดปุดถังก็คือคนที่มีเล็บเป็นเชื้อรา นะเล็บเนี่ยตามเล็บเนี่ยเป็นเชื้อราและเล็บเนี่ยมันไม่งอกออกมานะไม่งอกออกมา และตามรูหูตามขอบตาตามรักแร้ตามซอกคอเนี่ย มันเกิดเป็นฝุ่นเป็นผง เวลาที่เอามือลูบไปเนี่ย มันจะเป็นผงเหมือนรังแค คุณหมอก็ทำการรักษา แล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันอยู่นอกเหนือจากการรักษา ที่ประสบอุบัติเหตุ นะ หลังจากนั้นมามันไม่ได้เป็นแค่นั้นนะ ปากก็เปื่อย นะปากเนี่ยนะครับมันเปื่อยแล้วก็ดึงปากออกเรื่อยๆหนังปาก จนเนื้อปากเนี่ยมันบางขึ้น นะมันกลายเป็นเลือดซิบตลอด ผิวหนังเนี่ยร่อน ผมเนี่ยร่วงฮะ นะครับเกาไปทีไรก็มีผมติดมือมาตลอดณตอนนั้นนะครับลุงก้าเองบอกว่า ไม่ต่างอะไรกับปีศาจเดินได้คุณเนตร นะครับ พาไปรักษาหมดเงินหมดทองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รักษายังไงก็ไม่หาย แล้วเวลาที่ไอ้เจ้าทิวมันเดินไปไหนนะกลิ่นตัวแรงมาก กลิ่นตัวแรงมากนะครับไม่รู้ว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นมาอย่างไร นะฮะและแผลเนี่ยที่หัวเนี่ยเป็นชนตุเป็นโน่นเป็นนี่ นะครับตามเปลือกตาเนี่ยลืมตาออกมาเนี่ยเป็นขุยๆเลยนะ รักษาอยู่พักใหญ่ๆฮะไม่หาย จนสุดท้ายตัวของทิวเนี่ย มีสภาวะที่หายใจแล้วมันเหนื่อย เหมือนคนเป็นวัณโรคอ่ะ เขาก็เลยถามว่า อยู่นี่มานานแล้ว อยากไปที่ไหนไหม ทิวก็เลยบอกว่า เขาอยากไปที่วัด นะครับ คนที่รู้จักกันที่ไม่คอยดูแลเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจพาทิวเนี่ยออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ไปที่วัดแห่งนี้ฮะ และภาพนี้มันเป็นภาพที่ลุงก้าเห็น แล้วก็บอกว่าคุณเนตร มันเหมือนปีศาจ ผมเนี่ย มันหลุดบ้าง อยู่บนหัวบ้าง นะครับตามเนื้อตามตัวเป็นแผลไปหมดเลย นะครับ เวลาที่เอามาเนี่ย นะเขาต้องเอาใบตองเนี่ยห่อมานะ เพราะว่าถ้าไม่เอาใบตองห่อมาเนี่ยแผลมันจะติดนะ แล้วก็เอาเสื่อเนี่ยห่อมานะครับห่อมา หลวงพ่อท่านก็เวทนานะ หลวงพ่อท่านเนี่ยก็ไม่ได้รังเกียจนะ หลวงพ่อท่านเองก็ไปลูบหัว แล้วก็บอกว่าทิวเอ้ย เป็นยังไงบ้าง ผิวหนังที่ลอกล่อนออกมาเนี่ย มันก็ปานประหนึ่งกับพระเครื่อง ที่มันเป็นเนื้อผงอ่ะ เองเป็นคนเล่นพระเองจำได้ใช่ไหม เนื้อผงของพระ เวลาที่อยู่นานๆเนี่ยมันก็แตกมันก็ก่อนมันก็ล่อน เป็นผงขาวๆอย่างที่เองเป็นนี่แหละ สิ่งที่เองทำน่ะ ข้าเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไง มันเป็นกรรมจริงๆ เพราะถ้าเกิดว่าข้าห้ามเองไม่ให้ทำ เองก็ต้องดื้อทำ พระที่อยู่ในโบสถ์คือพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ใครเอาไปโดยไม่รับอนุญาต เขามีคำสาปแช่งมีคำต่างๆระบุไว้แล้ว มันถึงเวลาถึงจะได้ออกมาให้เช่าบูชา เพื่อจะทำประโยชน์เกี่ยวกับโบสถ์แห่งนี้ ไม่ใช่ว่าเอาไปเพื่อประโยชน์ส่วนตน ข้าก็ไม่รู้จะช่วยเองยังไง เนี่ยสักพักหลวงพ่อท่านนะ ก็บอกให้ลุงก้านะไปเอาน้ำมนต์มา และจับให้ตัวของทิวเนี่ยถอดเสื้อ หลวงพ่อท่านน่ะก็ทำการลดน้ำมนต์ ที่ตัวทิวนะฮะ และหลวงพ่อท่านก็สวดอะไรบางอย่าง นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย นะไปซื้อพระไตรมานะครับทุกคนนะที่เป็นมาด้วยกันเนี่ยเขาก็ไปรีบไปซื้อพระไตรมานะครับแล้วก็เอาพระไตรมาเนี่ย ให้ตัวของทิวเนี่ยถือ แล้วก็ให้ทิวนะตอนนั้นนะนอนนะนั่งไม่ได้เลยนะนอน แล้วก็ให้ทิวถือ แล้วก็ให้ว่าตามหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ว่านำ บทสนทนาในวันนั้นคือคำขออโหสิกรรม นะครับ แล้วก็ให้หันหน้าไปทางโบสถ์ ทิวพูดไม่จบฮะ คำที่หลวงพ่อพูดไปเนี่ย ทิวพูดทีละคำปากมันเจ็บฮะปากมันเปื่อยแล้วมันเป็นแผลแล้วมันร้อนในเหมือนคนร้อนใน พูดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็หยุดพูดมันเจ็บปาก นะครับ สรุปว่าหลวงพ่อพูดไปหลายรอบ ทิวก็ท่องไม่ได้ ไอ้แค่คำว่าขออโหสิกรรมเนี่ย ก็พูดไม่ได้ และวันนั้นพระไตรที่ถืออยู่มันก็หล่นลงฮะ นะครับ มันมีสภาวะแทรกซ้อนสุดท้ายในวันนั้น ไม่ได้ถวายพระไตรไม่ได้ขออโหสิกรรม ต้องรีบพาทิวไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็เป็นอย่างที่คิดฮะ ลุงก้าเอง ต้องมาเผาศพทิวฮะต้องมาทำศพทิว ผ่านไปแค่วันเดียวสุดท้ายเขาเอาทิว มาที่วัด นะครับหลังจากนั้นมาก็ทำการสวดศพ สิ่งที่มันดังกึกก้องรอบวัดเลย ตามที่ลุงก้าบอกแกเป็นสัปเหร่อมาหลายปีแล้วแกไม่เคยได้ยินแบบนี้เลย ทุกทิศทุกทางทำการร้องเสียงเดียวกัน เป็นเสียงหวีด นะครับเป็นเสียงหวีดเสียงแหลมซึ่งแกก็ นะเคยเห็นอยู่แล้ว แกบอกว่าเปรตอ่ะ มันมารับพวกของมัน นะครับ หลังจากนั้นมาเสร็จพิธีศพ นะครับ ตัวของหลวงพ่อท่านน่ะนะครับก็บอกว่าให้เก็บอัฐิไว้ที่นี่แหละไปยัดอยู่ข้างหลังโน่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นมาเชื่อไหม ลุงก้าบอกว่าได้ยินเสียงหวีดร้อง ทุกวัน แต่ก่อนเนี่ยได้ยินเฉพาะวันโกน แต่หลังจากนั้นมาได้ยินแทบทุกวัน นะแกบอกว่าแกทำได้เท่าที่ได้ เวลาที่ใครเขาให้ตังแกตอนทำศพแกก็เอาไปหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟช่วยวัด และแกก็อุทิศให้นะ กับไอ้เจ้าทิว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่า แต่หลวงพ่อท่านน่ะก็สวดให้ทุกวันนะ นะหลังจากทำวัดเย็นเสร็จท่านก็อุทิศให้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่านะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ชื่อเรื่องว่านรกบนดินฮะ